สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องจริงของพรมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนพรยังอยู่ป .หก ช่วงนั้นหมู่บ้านจัดงานวัด มีหนังกลางแปลงฉายให้ดูฟรี หนังเรื่องบางระจันที่คนทั้งหมู่บ้านรอดูกันทั้งคืน พรกับเพื่อนอีกสามคนเอาเสื่อไปปูนั่งหน้าสุดเลย เพราะอยากเห็นจอชัดๆ พอหนังฉายได้สักพัก ลมก็พัดเย็นวูบๆ เหมือนมีคนเดินอยู่ข้างหลัง แต่พอหันไปก็ไม่มีใคร เด็กๆก็ไม่ได้คิดอะไร จนประมาณสี่ทุ่ม หนังใกล้จบ พรเห็นเงาคนเดินผ่านหน้าจอหนัง ตอนแรกคิดว่าเป็นคนเมา แต่พอมองดีๆ ร่างนั้นสูงใหญ่ ใส่เสื้อเชิ้ตขาว แต่ไม่มีหัว พรตกใจสุดขีด รีบสะกิดเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นไหม เพื่อนตอบเสียงสั่น เห็น มันเดินไปหลังจอ ทั้งกลุ่มเลยวิ่งแจ้นไปหาแม่ค้าแถวนั้น บอกว่ามีผี แม่ค้าทำหน้างงและพูดว่า เออ ไม่ต้องตกใจหรอกลูก ตรงนั้นเมื่อก่อนมันเป็นที่ฝังศพชายคนหนึ่ง คนฉายหนังโดนไฟดูดตายหัวขาดจริง ๆ ตั้งแต่นั้นเวลามีหนังกลางแปลงทีไร คนมักเห็นเขามาดูด้วยทุกที พรเล่าว่า หลังคืนนั้น ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเครื่องฉายหนังกลางแปลง เธอจะขนลุกทุกที เหมือนมีใครมายืนดูอยู่ข้างหลัง คำเตือน ถ้าได้ไปดูหนังกลางแปลงที่ไหน อย่าลืมหันไปดูข้างๆด้วยนะครับ บางทีคนที่ยืนอยู่อาจไม่ได้มีหัวก็ได้